เป็นรอยต่อระหว่างที่แบบเราเพิ่งมาลองอยู่กรุงเทพจริงจังคนเดียว ที่ผ่านมาหนูจะชอบบินไปมาค่ะเป็นแบบ
หมายถึงว่าริชชี่ไม่ได้อยู่กรุงเทพทำงานก็จะ
เคยไหม ทำงานใช่ไม่อยู่ชอบบินแบบ เช้านัด8 โมงเลยค่ะหนูก็บิน flight ตี 5เสร็จ4 ทุ่มหนูก็บิน flight 5 ทุ่มไปกลับเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นถ่าย ซ่อนเงารักค่ะเกือบทั้งเรื่องที่หนูบินไปมาแบบนั้น
อืม
แล้วเหมือนพอมาตอนเนี้ยค่ะแบบเริ่มมาลองอยู่กรุงเทพแล้วแต่ว่าการเดินทางเหมือนบางทีเราก็เรียกแกร็บเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง location บางอันมันไกลมากแล้วพอเลิก4 ทุ่ม5 ทุ่มเรียกแล้วมันไม่มีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็มีที่แบบ
อืม อืม
เหมือนบางทีก๊อตก็เป็นแบบเออวันนี้เขาไม่ได้ทำงานเดี๋ยวให้ช่วยไปรับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบมาช่วยมารับ
มีผู้กำกับพี่ใหม่หรือว่าพี่โตโน่อะไรอย่างงี้เขาแซวไหมครับว่าแบบเอ๊ะเนี่ย2 ทุ่มมีหนุ่มมารอแล้วนะอะไร
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
เอาไม่
จริงๆหนูว่าแบบ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เขารู้กันไหมแต่ว่าแบบถ้าพี่แปะหรืออะไรทุกคนก็จะแบบเออรู้ปกติแบบเออแบบขับรถดีๆนะลูกอย่าขับเร็วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้มีใครทักอะไรค่ะ
อ่า อ่า อ๋อแล้วเรารู้สึกยังไงที่แบบเขาแบบดูแลเอาใจใส่เราแบบบางทีมันต้องไป
ค่ะ อ๋อ
กึ่งกึ่งต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คือเขารู้สึกว่าจริงๆเขารู้ปัญหาเรามาตลอดตั้งนานแล้วเพราะเราเป็นคนไม่ได้ขับรถ
อืม
แล้วเราก็จะแบบแม่เป็นห่วงมากเวลานั่งรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเคยมีประสบการณ์แบบ ไปเรียกรถเหมือนหนูบินมาใช่ไหมคะแล้วก็เรียกรถแบบตอนนั้นเรียกแท็กซี่กลับบ้านตอนนั้นจะไปบ้านพี่เออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ไกลแบบบ้านพี่เอก็คือเป็น location ที่ไกลแล้วกลายเป็นว่าแท็กซี่แบบไปไหนไม่รู้แล้วเราก็ช็อกมากแล้วเราก็เปิด Google Map อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอพี่วนขับวน
แล้วจาก เหมือนจากเวลาแบบตอนแรกเรารู้สึกว่าอีก15นาทีจะถึงบ้านมันก็เริ่มถอยมาเป็นแบบ30นาทีครึ่งชั่วแบบชั่วโมงนึงแล้วเราก็จับใจไม่ดีเราก็เหมือนแบบใจเต้น มากๆแล้วเราก็แบบเริ่มแบบจี๊ดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบเหมือนเขาก็คงเห็นเราดูอาการไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนดูกระจกหลังแล้วเขาเหมือนก็แบบน้องเป็นไรอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เป็นแบบหนูอยากกลับบ้าน
หรอ
แล้วเขาก็แบบกลายเป็นแบบกลับรถยูเทิร์นแล้วก็ไปส่งบ้านถึงบ้านนะคะแบบ หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่เหมือนหนูถึงบ้านรอดมาได้แต่หนูไม่โอเคมากๆแบบเริ่มรู้สึกหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะใช่คือหนูปกติไม่สบายบ่อยมากแบบไมเกรนอะไรเงี้ยเราจะรู้อาการแต่หนูก็บอกแม่หนูก็โทรหาแม่ว่าแบบเออมาถึงบ้านแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกเหมือนแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกเหมือนแบบไม่เคยเป็นแบบนี้คือเรามากสุดก็ปวดหัวไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือมันแบบ
แต่วันนี้ไม่เคยรู้ อืม
รู้สึกว่ามันแปลกจริงๆกลายเป็นว่า
คือแต่ว่าครั้งนั้นคือริชชี่รู้ว่าเขาไม่ได้ไปทางที่มันจะไปเป้าหมายที่เราจะไป
ใช่ใช่ค่ะแล้วหนูก็คิดว่าเขาก็รู้แต่หนูไม่รู้ว่าอะไรดลใจที่แบบ เขาพอเราพูดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็แบบยูเทิร์นเลยแบบ
รู้เลยว่ายูเทิร์นเลยให้เลย
ใช่ค่ะเพราะเหมือนตอนแรกมันแบบเหมือนไปทางเนี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นแล้วว่า
แต่ไปไกลๆแล้ว
map เราแบบไม่ได้บ้านอยู่ตรงนั้น
อ๋อคุณหนูเปิด Google Map ไปด้วย
ใช่ใช่ค่ะคือตอนแรกรู้สึกว่าเราอะจำทางได้เพราะเราบินบ่อยก็นิดนึงแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเอ๊ะแบบไม่ใช่ทางนี้แบบจริงๆมันต้องไปทางนี้บ้านเราแล้วพอไม่ใช่หนูก็เลยคิดตอนแรกคิดว่า
อืม
คงเป็นทางแบบพี่เขาอาจจะไม่ชินทางคงเป็นอีกทางแหละที่มันต้องไปบ้านเราแต่พอไปไกลเรื่อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เริ่มกลัวไหม
ไม่น่าใช่ก็เลยเปิด
กลัวไหมตอนนั้น
Google Map ก็กลัวค่ะเพราะว่ามันแบบหนูชอบบินมาแบบบางทีถ้าสมมติต้องถ่าย
บางทีเราไฟดึก
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าอยากอยู่กับที่บ้านให้นานที่สุดก็รู้สึกว่ามีไฟล์สุดท้ายตอนไหนแบบถ้าพรุ่งนี้ต้องทำงานก็จะอยู่
อ๋อกลับมาดึกแล้วก็กลับมานอนบ้านพี่เอแล้วก็เช้าก็ได้ถ่าย
ใช่ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าแบบบางวันที่เหมือนเราไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเหมือนตอนนั้นก็บอกแม่แล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ก็ขอ
อืม
ผู้ปกครองอีกคนหนึ่งที่เป็นอยู่ในบ้านพี่เอเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้พาหนูไปโรงพยาบาลแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเราเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมั้งค่ะแบบช็อกเครียดจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนั้นคือส่วนหนึ่งก็เป็นที่สภาพร่างกายของเราเองด้วยที่เราอาจจะมึนงง
เหมือนหมอบอกว่ามันคือภาวะที่แบบเหมือนเรา เครียดจัดแบบตกใจอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันอาการเดียวกับพวกนักฟุตบอลเวลาแบบ เตะเตะเตะแล้วเหมือนมีความเครียดสูงแล้วร่างกายวิกวิกแล้วก็แบบหัวใจวายอะค่ะมันคืออันเดียวกันแต่หมอบอกหนูโชคดีมากที่เหมือนแบบ
โอ้เหรอ
จังหวะบีบเต้นอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนหัวใจเราจะปั๊มเข้าปั๊มออกใช่ไหมคะแล้วของหนูมันมาช็อตตรงกลางอะค่ะ ซึ่งมันเลยทำให้ทุก1 นาทีมันเกือบจะหยุดเต้นเต้นเหลือแบบ10
อืม
12อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้ามันมาช็อตตรงแบบต้นกับท้ายเขาก็บอกมันก็จะน็อกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งครั้งนั้นที่มันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่เกิดแบบนั้น แล้วน่าจะเกิดจากการที่หนูกลัวหรือหนู
ก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหน
ใช่ใช่ค่ะแต่หนูรู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะที่เหมือนก็รู้ว่าเราเคยเหมือนแบบมีอุบัติเหตุที่เกิดจากการนั่งรถ ก็เลยทำให้เขาก็รู้สึกว่าอ่ะเป็นห่วงแล้วก็
อืม อืม
มีอะไรที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอ้เป็นพี่ว่าพ่อแม่หรือทุกคนก็คงจะเป็นห่วงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่เขาชอบแบบเจออะไรแบบที่คนเขาไม่ค่อยเจอกัน
แล้วเราเป็นผู้หญิงด้วยเนาะเวลาแบบถ้าเรียกแกร็บอะไรตอนคืนบางทีมันก็
ใช่
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีแผนว่าจะซื้อรถนั่นอยู่กรุงเทพ
ค่ะ คือหนูรู้สึกว่าเราขับรถไม่ไหวด้วยแบบเราไปทำงานบางทีเป็นคนแบบตากแดดทั้งวันนู่นนี่เราก็จะป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหนื่อยมาแล้วเออเออเออ
แล้วบางทีแบบจะกลับบ้านก็รู้สึกว่าแบบยังจะประคองตัวเองให้จบวันยังแบบค่อนข้างแบบลำบากเลยแม่ก็เลยเหมือนให้พี่สาวจากเชียงใหม่อะค่ะมาขับรถมาดูแลให้ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ